ล่าสุดทางค่ายของเรานะคะ มาบิ้วโหวตเองเลย ไปค่ะทุกคนอย่าทำให้บอสผิดหวัง ดูเหมือนว่าวิธีการโหวตอันนี้นะคะ เพื่อนๆมันจะยากนิดนึง คือวิธีการโหวตอันนี้นะคะ สรุปแบบคร่าวๆก็คือ เพื่อนๆโหวตได้ไม่จำกัด แต่เพื่อนๆต้องจิ้มโหวตทุกหมวดหมู่ทุกหน้านั่นเองนะคะ จนกว่าจะเจอน้องลิซ่า แล้วทีนี้พอเสร็จหนึ่งรอบเนี่ยมันจะขึ้นคำว่า thank you นะคะ แล้วก็บอกว่ากลับไปโหวตอีกครั้ง อันนี้คือเสร็จสิ้นการโหวตหนึ่งครั้งนั่นเองนะเพื่อนๆแปลว่าต้องคลิกทุกหน้าทุกศิลปินนะคะ ถ้าใครไม่รู้จักศิลปินท่านไหนก็จิ้มจิ้มไปค่ะ จนกว่าจะเจอน้องลิซ่า แล้วก็ทำให้ครบกระบวนการนะคะ มันก็จะขึ้น thank you อันนี้เด้อแม่ มันเป็นระบบนี้นะคะ เห็นพี่ๆแฟนคลับเนี่ยเขาบอกว่ามันโหวตได้ไม่จำกัดแหละ แต่ว่ามันต้องโหวตให้ครบหมวดนะคะ ทุกหน้านั่นเองเนาะ แล้วก็มีแม่ๆแฟนคลับมาแนะนำแอดว่าลองเอาสาขาที่น้องลิซ่านี่ค่ะเข้าชิง แล้วก็ไปต่อท้ายเว็บไซต์เขาอะนะคะ มันอาจจะเจอน้องลิซ่าเลยหรือเปล่า แอดลองแล้วไม่เจอค่ะ สุดท้ายก็วนกลับมาหน้าแรกหน้าเดิมเหมือนเดิม เพื่อที่จะให้เราโหวตนะคะเน็กเน็กเน็กไปเรื่อยๆนั่นเองนะ นี่คือคอนเซปต์ของเขาค่ะ ต้องนั่งโหวตกันนิดนึงนะคะ อย่างไรก็มาโหวตกันเยอะๆนะคะ ซึ่งค่ายมาบิวขนาดนี้ไม่แน่ใจว่าน้องลิซ่าจะไปหรือเปล่า แต่ว่าไทล่าเป็น host ด้วยนะคะสำหรับงานนี้นั่นเองเพื่อนๆ แล้วเพลง collab กำลังจะปล่อยนะคะไทม์ไลน์มันเป๊ะหมดเลยจ้า อย่างไรก็มาโหวตกันเยอะๆนะคะ
And you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look.